ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ย่างใกล้ๆนี่ไม่ต้องขึ้นไกล
เดี๋ยวมา
อันนี้ทีมงานของอู่ช่างแอดใช่ไหมครับ อ่านเลี้ยวเพิ่นโบมาเถียว่าไง โอ้ทีมงานอู่ช่างแอดนะครับเอาซ่องซ่องเขาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับเอามามามาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยอ่ายืนฝั่งนี้เลยโอเคเอาเตรียมมารอเลยนะครับ ขอบคุณทีมงานอู่ช่างแอดด้วยครับนะครับถ่ายภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับซ่องเก็บไว้คือเก่าเด้อนะครับทีมงาน อู่วันดีเจริญยนต์นะครับมาครับเก็บภาพเก็บภาพให้หน่อยนะครับมาอีกเลยมาเลยท่านไหนสะดวกนะครับมาเลยครับเราเก็บภาพถ่ายภาพรอท่านประธานมาถึงนะครับอีกสักครู่นะครับใกล้จะมาถึงแล้วนะครับมามามาทีมไหนอีกครับมีทีมไหนอีกมาเลย จากทีมงานอาร์มท่อไอเสียครับ ทีมงานอาร์มท่อไอเสีย ขอบคุณอาร์มท่อไอเสียนะครับ ทีมงานอู่ช่างพลครับเรียนเชิญครับมาเลยนะครับ เรามานะครับมีอีกไหมมีอีกไหมครับมาเลยมาเลยนะครับท่านไหนอยากได้ภาพมงคลอะไรแต่งมาเลยครับนี่ ทีมงานมงคลอะไรแต่งพยัคฆภูมิพิสัยนะครับมีงานจ้างตลดแห่อย่างเดียวขั้นหน่อยบ่เอาแต่ขั้นใหญ่ๆเออนะครับนี่นะครับทางออกไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับมอบให้กับท่านผู้อำนวยการเลยนะครับมงคลอะไรแต่งนะครับ ขอบคุณครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมมีทีมงานไหนอีกไหมครับ มาขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลยครับ ทีมงานไหนครับพี่ครับ อู่ช่างเก่งทีมงานอู่ช่างเก่งมาเลยนะครับนะครับนี่ให้การสนับสนุนการจัดงานนะครับเงินทุกบาทสตางค์นะครับเราทำเพื่อสังคมเลยนะครับทีมงานไหนครับพี่ รัตดารัตน์ใช่ไหมครับนี่ทีมงานอู่รัตดารัตน์นะครับเรียนเชิญเลยครับขึ้นมาบนเวทีรอเลยก็ได้ครับพี่ครับนะครับเชิญครับนะครับถือว่ามาร่วมบุญด้วยกันนะครับทีมงานอู่รัตดารัตน์นะครับ ตามด้วยทีมงานเด็กบ้านโคกนะครับนี่ น่าจะเป็น เสียเม่นเด็กบ้านโคกครับอืม หน้าตาเราคือคนทางโคกอยู่ดอก สมซื้อทีมเรานะ หยอกได้ไอเด้อเออเอาเอาขอบคุณในหลายขอบคุณในหลายขอบคุณในหลาย ขอบ ขอบคุณเนี่ยมีอีกไหมครับมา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 นะครับฮะ กอเกียงไกรนะครับกอเกียงไกรเอาปากขึ้นมาก่อน นะครับอืมซอยอย่างแน่นอนบ่เนี่ย สิงห์ลีโอช้างบอกครับอูสามสอขอบคุณพี่ชายครับอูสามสอ นะครับ นี่ มาอีกครับ อันนี้เกียงกอกอเกียงไกรใช่ไหมครับเชิญครับพี่ครับกอเกียงไกรนะครับ มากอเกียงไกรนะครับ มอบให้กับท่านผอเลยครับขอบคุณมากมายนะครับภาพภาพเราจะลงเอาไปลงกลุ่มนะครับเราก็ดึงภาพจากตรงนี้ไปแล้วกันนะครับทีมงานอะไรอีกครับ จอรุ่งเรืองจอรุ่งเรืองนะครับ ทีมงานจอรุ่งเรือง เรียนเชิญครับท่านครับ โอเคครับพี่ครับมอบเลยนะครับภาพเราเก็บภาพแล้วก็เอาไปลงกลุ่มนะครับให้พี่น้องเราได้เก็บภาพนะครับนำไปประชาสัมพันธ์แล้วก็โพสต์ตามสื่อโซเชียลนะครับเป็นการร่วมบุญนะครับทีมงานหงฟ้านะครับทีมงานหงฟ้านี่ ซื้อมวลปันหมอลำวะหงฟ้าปะ เอาเรียนเชิญครับ เออมียังกระบอกเด้อครับทางทีมงานหงฟ้าอยู่ทางพยัคฆ์น้ำกันห้อง <laughs> เหลืออีกไหมครับเหลืออีกไหมนะครับขอบพระคุณครับเอามีอีกบ่ป่ะนี่ ทั้งสองหมู่นะครับ โอเค นี่ยังครับ เพิ่นไปเพิ่นไปพ่อใหญ่ฟูมารับพ่อใหญ่ฟูมารับ จากไส สอเสียบดักโอ้ยกิน รถไถมอบมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อเป็นทุนอันเดียวเดียวให้ผมถามก่อนอันกับเขากับน้ำเนี่ยคือเป็นกินได้เลยเบียร์ก็กินได้เลย กินได้เลยแต่ต้องไปจ่ายเงิน <laughs> งานจูเนียร์อะไรแต่งนะครับเออ เอามอบอีกมอบอีกเอาพอใหญ่ฟูมารับอีกเจ้า อู่ช่างแมนอีกสองร้อยบาทนะครับ สนับสนุนค่าเหล้าให้อาจารย์นักดนตรี โอ้นะครับเสียแบงค์นะครับท่าทรายซับทรายทองนะครับมาเราบอกเสียแบงค์อยู่ไสบ้านี่ เสียแบงค์ มอบพุ่นบ่มอบทั้งพุ่นบ่ มอบให้พญฟุกเลยเนาะให้พญฟุกรับอ่ะพญฟุกเป็นตัวแทนเรียนเชิญเสียแบงค์ครับท่าทรายซับทรายทอง อำเภอชุมพลบุรี บริจาคมาจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมรถเกรดเดอร์นะครับเมื่อสักครู่นะครับขอบคุณเสียแบงค์นะครับท่าทรายซับทรายทองอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอนี้ฟุกกลับไปเป็นที่เรียบร้อยมีพระอีกบ่บาทนี้ เหมือนไป เออเออจังไดกะอาจารย์นักดนตรีว่าขากับมือบ่ค่อยคล่องวันใดเพราะว่าเราบ่ถึงเบียร์บ่ถึงปะนะ <laughs> แม่นบ่อาจารย์ เสียงข่อยกับเพชรแหบๆอ้าวขอบคุณพ่อใหญ่ฟุกครับเดี๋ยวยังไงมีเป็นรอบเป็นรอบใครจะมอบยังอีก บริษัทโคยูฮะนะครับมอเตอร์จำกัดมหาสารคาม เพิ่นกำลังมาเต เพิ่นอยู่ข้างหลัง อีหยังอีกครับ ได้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 ครับโอเคนะครับทีมงานที่บริจาคมานะครับมีจอรุ่งเรือง หนึ่งพัน บาทเต้ยพงศกรห้าร้อยบาทออฟดัมซิ่งสองร้อยบาททีมดัมซิ่งสองร้อยบาทนะครับผู้สนับสนุนใหญ่ก็คือบริษัทโคยูฮะมอเตอร์จำกัดมหาสารคามเดี๋ยวรอในช่วงของท่านประธานมาเราค่อยมอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้อ่ะช่วงนี้ฟังผลงานเพลงรอนะครับผมลองเพลงขาเวลาที่ซื้อได้นี่เออนักร้องตัวจริงเขาพระท่านไหนมา วันนี้มีศิลปินหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภชัยใจขี้ดื้อนะครับอาจารย์ขุงนครบาลน้องน้ำสิรินทิพย์นะครับขุงนครบาลกามาเป็นบ่ จะจัดให้ครับเอาบ้าลูกติดบ่ครับเอาบ่าวลูกติดบ่าวลูกติด เอาบ่าวลูกติดเลยอาจารย์ไป ฝ่ายอายมันบ่ดี เป็นคนเคยมี อดีต ก็ย้อนว่าหักคนที่ ถ้ามือนี้สิขอเว้าแบนแบนว่าอายเคยมีแฟนมีลูกมาแล้วคนหนึ่งน่าจะเป็นเพลงเพื่อชีวิตพี่ชายนะ อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อลาที่ผ่านมาบ่แม่นอายสู้แนวพอแต่คนขี้ตัวชีวิตเลยเป็นจังสี เมียเก่าของอายทิ้งไปเหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้เจ้าสิรับได้บ่คนดี เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังได้ นอ ละอยากสิกลับไปเป็นผู้ว่าแหวงคือผู้ขับแต่คำว่าพอมันแข็งพอทุกบาทยังเจ้าสิรังเกียจอายบ่ นางผู้บ่าวฟัง ลูกติด คือ
เปิดหัวก่อน
ผู้บ่าวลูกติดลูกแลนมาหนาเวทีพอดี ขอบคุณมากมายครับท่านผอโชคครับโอ้ ขอบคุณพี่ชายครับ คือที่ถือใจเนาะพี่เพลงนี้เนาะเพลงเพื่อชีวิตเลยเนาะ วันนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วอีกสักครู่นะครับคงจะเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะครับ